สวัสดีครับ อยู่กับผม yoinmori กับเกม Indie Metal Undergrowth เกมเน้นบรรยากาศที่มีธีมหลักเป็นการเก็บของ ซึ่งเราจะเก็บสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร มาซื้อมาอัปเกรด และซ่อมให้กับเครื่อง Transport Capsule ที่จะพาเราออกไปจาก Metal Undergrowth นี้ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นและเก็บของกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ไหนดูซิอยู่ที่ไหน โอ้โห คล้ายๆกับ Iron Lung หรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ย ใต้ดินซะด้วยนะฮะ อ้าวกระจกแตกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มมาก็อยู่ในสภาพที่ไม่ดีขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย อันนี้คือแคปซูลที่เราอยู่ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ฮะอ่ะลงไปอีก โอเค Undergrowth จริงด้วย มีอะไรโตเต็มไปหมดเลยฮะ เห็ดหรืออะไรเนี่ย ตื่นหรือยัง โอเค เราตื่นแล้วเนาะ มาเราอยู่กับหน้า warning ฮะ หน้าคำเตือน It seems there been an accident ดูเหมือนว่าจะมี accident เกิดขึ้น เปิดประตูไหม โอเค เปิดเลย เปิดเลย Unlock the door เลยฮะ โอ้อะไรเนี่ย เอออะไรเต็มๆเลยเนี่ยตรงนี้ ยานพาหนะเราโดน damage ไปหนักมากนะฮะ ต้องหาสิ่งมีชีวิตเพื่อซ่อมยานพาหนะนี่เหรอ โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวเรากด understood ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ยที่ต้องที่ต้องใช้เนี่ย มี engine ต้องใช้ ไอตัวเหมือนหลอดไฟสามอัน อะไรสักอย่างเต็มไปหมดเลยฮะ มีหนอนด้วย มีดักแด้อะไรเต็มหมดเลย engine rotor blade แบตเตอรี่ frame wiring พวกสายต่างๆ โอเค เอาไปว่าออกก่อนแล้วกัน ตอนนี้น่าจะยังไม่มีอะไรมากนะฮะ ยังไม่มีของอะไรที่ต้อง เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย ขอเก็บหน่อย เก็บได้ไหม มือผมบอนมาก ผมอยากอยากเก็บตั้งแต่แรกเลย เฮ้ย เก็บยากมากเลย เฮ้ย โอ้ มันขึ้นแล้วนี่ ขึ้นให้เก็บสอง สองทับห้า โอเค เหมือนกิ้งก่ากิ้งกืออะไรสักอย่างนะ โอเค ถือว่าเก็บได้นิดหนึ่งละ อยู่ในท่อเหรอ พวกนี้เก็บ เก็บต้องกระโดดไหมเนี่ย ยังฮะ เอาเป็นว่าเก็บตรงพื้นก่อนแล้วกัน E โอเค E เพื่อเก็บ มีหอยทาก กดคลิกก็ได้เหมือนกันแฮะ ไม่มีพื้นที่แล้ว โอเค อ๋อ ลอง ลองไปใส่ก่อนแล้วกันตรงนี้เนาะ Wire Snail เหรอ ได้ได้ เราต้องทำยังไงนะ กด repair อย่างงี้ได้ไหม ไม่ได้ ไอ้ตัวหนอนๆนี่คือยังทำอะไรไม่ได้เหรอ อัปเกรดหรือเปล่า ใช่ป่ะ Not enough creature in เอ ยังไม่เพียงพอแฮะ ยังงงๆอยู่ฮะ อ๋อ ต้องค่อยๆใส่ โอเค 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 เข้าใจแล้ว โอเค ใส่ให้ครบก่อน อย่างงี้นี่เอง เข้าใจแล้ว มันจะขึ้นเป็นเหมือนเมนู panel อยู่ตรงเนี้ย ซ้ายล่างเนี่ย ก็เดี๋ยวเก็บให้ครบก่อนแล้วกันเนาะ อืม ไอ้ตัวที่บินๆได้เนี่ยอยาก อยากเก็บมากเลย จะเก็บยังไงวะเนี่ย ตัวแดงๆก็น่าเก็บ น่าเก็บไปหมดเลยครับ My God เป็นแบร์เกรียนไปแล้วตอนนี้ สวัสดีครับผมแบร์เกรียน เก็บมาไม่ได้ไว้กินนะรอบนี้ อันนี้อะไรอะ Iron Ladybug โอ้ แมลงเต่าทองเหล็กเหรอ โอเค แต่ว่าเราใส่ให้ครบก่อนแล้วกัน แมลงเต่าทองไม่เห็นจะใช้ตรงไหนเลยหรือผมมองไม่ค่อยเห็นว่าเตาน่าจะถั่วมากกว่า แมลงเต่าทองสามตัวเหรออัปเกรดได้ได้ไหมอะ เฮ้ย ได้เหรอ อะไร Inventory Capacity Level อ๋อ สามารถเก็บเขาเรียกสิ่งมีชีวิตได้มากขึ้น โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้ล่ะ Jump Force กระโดดได้สูงขึ้น โอเค อ๋ออย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว Snail ถ้าเก็บได้อีกตัวหนึ่งเหรอ จะอะไร Used to catch big creature net อ๋อ เป็นตะข่ายเนาะโอเค ไอ้ snail จ๋าขอหน่อย โอเค โอเคมาครับของเพิ่มกด F เพื่อ throw net ได้อุ้ย มาหว่านแหหว่าน ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ฮะ เฮ้ยได้เรื่อยๆเหรอ น่าสนใจ เก็บเก็บได้ไหม กระโดดเก็บเฮ้ยเก็บได้แล้วไอตัวเหมือนหลอดไฟนี่ โอเค กระโดดค่อยๆกระโดดขึ้นเฮ้ยมันหนีเรา มันหนีเราไอ้พวกนี้ เอาละเกมนี้ยากแล้วผมว่ายากกว่าที่คิดนิดนึง <laughs> ขอไปดูหน้าแรกหน่อยได้ไหมไอ้ตรง repair เนี่ยต้องเก็บสามตัวนี้อืมแล้วก็เก็บตัวอะไรไม่รู้อีกสามตัว แล้วก็ดักแด้หนึ่งดักแด้ส่วนไหนของโลกเนี่ย เช็คแป๊บมันมีตัว อีแอบอยู่ตรงไหนไหมตรงนี้ ยังไม่เห็นนะแมลงเต่าทองเยอะกว่าอีกเออขอเก็บไอตัวแสงสว่างนี่อีกนิดนึงได้ไหม ขอเก็บหน่อย ขอเก็บหน่อยโอเคได้ละได้มาสี่ตัว วางแหลมฝาย <laughs> โอเคมันคือแมงวันตะเกียงเนี่ยเองเก็ตละ ยังไม่ได้ฮะเอ๊ะเก็บจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีมีเหมือนรังอะไรบางอย่างนะ แต่ผมกระโดดขึ้นไปไม่ถึงอะผมต้องหาวิธีกระโดดให้สูงกว่านี้แป๊บนึงต้องไปตรงอัปเกรดเนาะ Flare Rocket เหรอ Help scare away unwanted guests ฮะอ่ะ what หมายความว่ายังไง unwanted guests ผู้มาเยือนที่ไม่ได้ต้องการหมายความว่าไงแป๊บนึงแป๊บนึงผมผมผมเก็บไอตัวไอตัวสว่างนี่ก่อนผมว่ามีอะไรตัวอะไรแปลกๆแน่ๆ เก็บเก็บเก็บขอขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงรู้สึกไม่ปลอดภัย <laughs> ไม่ปลอดภัยอย่างรุนแรง ครับกด E to launch อ๋อ คืออะไรดูสิ เราลองกดตรงกลางแล้วกัน ระเบิดใส่ได้อ๋อนี่เปล่าไอ้พวกตรงผึ้งนี่เปล่าเป็นไปได้นะเดี๋ยวลองลองทำใหม่แล้วกันไม่มี rocket แล้วหมดแล้วเหรอเมาส์เนี่ยก็ smooth เหลือเกิน My God หึ มัน smooth ไปนิดนึง
ผมก็มันหอย
ก็จริงส่วนตัวชอบ Snappy Mouse มากกว่า เมาส์เมาส์ Snappy เพราะเน็ตยังไม่ครบ อันนี้ต้องการ เจ็ดพัน capacity เพิ่มอันนี้สี่กับสามเหรอปุ่ม progress ประมาณหนึ่งก่อนแล้วกันครับได้ไหม new creature เอ้ยมาหนึ่งอัปเกรดเพื่อให้เจอ creature ใหม่เหรอ bring new creature type to this area เอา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 อยู่แล้วอย่างนี้เอาอยู่แล้วสี่สามมีตัวใหม่เหรอตัวใหม่คืออะไรโอ้ยโอ้ยมันก็ตัวใหญ่มาก <laughs> โอ้โหนี่เหรอไอ้ดักแด้ที่ที่หมายถึงอะไรอะใหญ่เกินไปเหรอใช้เน็ตกด F ใช่ไหมไม่มีเน็ตแล้ว อืม อยากได้เน็ตเพิ่ม ครับน่าจะใช้เน็ตละมั้งเนี่ย เฮ้ยจริงด้วยอ๋ออย่างนี้ก่อนโอเคโอ้มันกินพื้นที่สิบเลยเหรอบ้าบอมาก วางไว้ด้านล่างโอ้มันคืออะไรอะ Steel Beetle อ๋อมันคือด้วงเหรอเนี่ยด้วงเหล็กโอเค เข้าใจแล้วเอาล่ะเก็บเพิ่มก่อน เก็บเก็บเก็บ ค่อยๆเก็บตัวพวกนี้โอเคโอ้ my god spawn เยอะ spawn รวดเร็วจริง โอเคผมไปดู repair สิไอตัวนี้ตัวนี้ยังไม่โผล่ frame สามอันเหรอเอ้ยนี่ไง craft ได้แล้ว repair แล้วได้อันหนึ่งได้ repair อันหนึ่งแล้ว wiring wiring สามารถทำได้เลยนะเก็บหอยทากกับตัวไฟห้าตัวโอเคเก็บ หอยทากก่อน อืม น่าจะได้แล้วมั้ง ตัวไฟต้องการอีกตัวหนึ่งโอเค น่าจะได้ wiring แล้วตัวสายได้ตัวสายมาแล้วโอเคต่อมา Rotor Blade เหรอต้องต้องการตัวอะไรแปลกๆตัวนั้นนะแต่ว่ายังไม่มีตอนนี้ตัวนี้ก็ยังไม่รู้คืออะไรเหมือนกันตัวยังไม่รู้ว่ามีประมาณอยู่สามตัวตอนนี้โอเคเอาเป็นว่าทำได้ทำเท่าที่ทำได้ก่อน ใส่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 โอเค เฮ้ยเป็นหนึ่งโอ้โหเครื่องเครื่องสั่นเลย <laughs> โอเคดูสิทำอะไรได้บ้าง Jump Force ผมว่าต้องเพิ่ม เพิ่มไป Jump Force Level สามแล้ว New Creature ยังไม่อยากรู้ อยากเก็บไอ้ตัวบนนั้นโอ้มันมันกระโดดสูงมากโอ้โอเคโอเคขึ้น อ๋อนี่ไงมีแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วย What the heck is this มันคือผึ้งแบตเตอรี่เหรอ แมลงต่อแบตเตอรี่อะไรสักอย่างแปลกประหลาดมากเลยฮะมีขั้วบวกขั้วลบด้วย <laughs> แบตเตอรี่ B จริงด้วยฮะผึ้งแบตเตอรี่ โอเค ไม่ใช่ตัวนี้ฮะ ผึ้งแบตเตอรี่อยู่คือไอตัวซ้ายเนี่ยเหรอ โอ้โหเข้าใจละหอยทากอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวไฟอีกสามโอเคอีกนิดเดียวก็จะได้ละมีตัวเก็บง่ายๆไหมเนี่ย เออตัวอะไรอะ ไม่ไม่ไม่ ตัวอะไรอะ ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร น้ำมนต์ตัวอะไรอะ น่าน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวมาก อันนี้ไงโอ้มันมันมันออกเสียงด้วยมันออกเสียงมันออกเสียงกลัว เฮ้ย โอ้ no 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 what is that อย่าอย่ามายุ่งกับเราอย่ามายุ่งกับเราด้วย นี่ผมต้องอยากซื้อนี่ก่อนเลยมันไม่ใช่เน็ต flare rocket อยากได้ flare rocket เพิ่ม ผมกลัวตัวนี้ ไม่ไม่ไม่อย่าหันมาหาเรา อืม เฮ้ยไม่ไม่ ไม่ ไม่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 เอา มันมาดูดของเราเหรอ โอ้กอด แล้วเราทำอะไรไม่ได้ด้วยระวังมันมันดูด โอเคเข้าใจแล้ว เข้าใจความทรหดไอ้ตัวนี้แล้ว <chuckles> อันหนึ่งมันดูดอะไรไปมันดูดอะไรไป ผมครับ flare rocket ก่อนมันมันดูดของเราไปนิดหนึ่งฮะไม่ได้นิดหนึ่งอะเยอะเลยไปหนึ่งแปลว่าผมต้องสู้กับเวลาเพิ่มเนี่ยแปลว่าตอนเวลามันดูดผมต้องใช้ไอ้ rocket เมื่อกี้โจมตีฮะ ผมเอา flare rocket เพิ่ม เยอะๆต่อมาสามหอยทากสาม ตัวแบตเตอรี่ห้าผมรีบเก็บแบตเตอรี่ห้าเพิ่มด้วย อยู่ไหนตัวนั้น ตัวนั้นหายไปโอ้มันอยู่ด้านบน ต้องกด E ใช่ไหม ไม่แม่นซะด้วยโอ้ยพระเจ้าเดี๋ยวผมรีบ Repair โอเคได้อีกตัวหนึ่งเหลือ ผมว่าผมต้องเพิ่มนี้ New Creature เพิ่ม อันนี้ห้าอันนี้ สามตัว ต้องเคต้องการ ตัวไฟเอ๊ะมาแล้วไปไกลๆ ไปไกลๆโอ้ยโอเค <coughs> สยองแค่ตรงนั้นแหละ เกมมีเท่านี้ ตอนนี้ที่สยองเกรดโอเคเรียบร้อยน่าจะมีตัวใหม่โผล่มาแล้วตัวตัวใหม่นั้นคืออะไร อันนี้ไงแมงปอ แมงปอแมนโหแต่มันสูงมากเลยฮะ มันอยู่สูงมากเลยต้องกระโดดสูงกว่านี้เออไปไกลๆ อีกนิดเดียวอืมขออีกนิด ขออีกตัวเดียวทำไมไม่ไม่ถึงอะ ไม่ถึงอะทำไมเก็บแมงปอไม่ได้หรือว่าต้องต้องใช้เน็ตเหรอ แต่ไม่มีเน็ต ไปไกลๆ อย่ามายุ่งว่ามันมีสองตัวแล้วฮะโอ้โห มันดูดไปเยอะป่ะเนี่ย เยอะใช้ได้ฮะโอเคได้ละ เน็ตห้าอันขอแมงปอหนึ่งตัว เฮ้ยมันหนี What do you mean ได้ไหมเฮ้ยได้ได้ได้ โอ้ใหญ่มากตัวตัวมันใหญ่มาก ไม่มีสเปซพื้นที่ไม่พอครับเฮ้ยอันหนึ่ง ไกลๆตัวนี้ชีโอ้โหดูดก็ดูดไปเยอะอีกโอ้โหเกมนี้อีกยาวไกลแน่ๆเลยตอนนี้ Inventory capacity โอเค อยู่ใกล้ก็น่าเกลียดใช้ได้นะ โอเคเก็บได้ตัวหนึ่งแล้วโอ้สิบห้าเลยฮะมันใหญ่มากเฮ้ย ไปไกลๆ โอ้ my god มันคืออะไร Lotus Fly เหรอโอเคเอาละไงดีนะอ่า Jump Force กันหนึ่งโอเคเรียบร้อย ต่อมาที่เราต้องซ่อมสามตัวนี้โอเคเก็ตแล้วเริ่มยังไงดีวะเนี่ย อ๋อ ขอ ได้แล้วหนึ่ง ยังไม่มีตัวอะไรใช่ไหมยังไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหมโอเค เฮ้ยโอ้ผมบินได้ <laughs> บินไปสูงเลยเมื่อกี้เฮ้ย ไปไกลๆเมื่อกี้ยังแม่นนี่เริ่มเริ่มโผล่แล้วเริ่มโผล่แล้ว นี่มา แป๊บนึงเมื่อกี้มันดูดที่ผมต้องใช้ไปหรือเปล่าเนี่ย คือยังยังไม่ยังไม่ดูดมันยังไม่ดูด โอเคแล้วก็ตัวนี้ ไอ้นั่นแหละเร็ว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  repair ได้ละโอเคเหลือแค่นี้แหละ <coughs> Engine ต้องหา New Creature Level สามอีกเหรอ What do you mean เร็วเร็วเร็วรีบรีบรีบ อัปเกรด อ้าวแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนตัวสุดท้ายตัวนั้นเหรอไอตัว ไอตัวบนบนนั่นเหรอ คืออะไรอ่ะ นี่เหรอ ไม่มีสเปซพื้นที่เก็บเก็บพื้นที่เพิ่มโอเครู้แล้วต้องต้องเก็บไอตัวนี้ฮะ มีตัวอะไรมาไหมครบยังวะยังไม่ครบอีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง โอเคทุกอย่างสงบสุขดีดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว เกรด โอเคตอนนี้เราเก็บได้กี่ตัวนะเนี่ยลองเก็บก่อนห้าสิบห้าโอเคดี น่าจะอันนี้กินพื้นที่เท่าไหร่สามสิบเลยเหรอ บ้าบอ มันคืออะไร Overgrown Engine มันคือ Engine Engine ที่ ถูกใบไม้ปกคลุมเรียบร้อยแล้วโอเคต้องการถึงสามอันเลยโอ้อันนี้อะไรเยอะตัวยาก พระเจ้าช่วยตัวยากๆนี่ก็มาเนาะเฮ้ยมันเสียงดังเกินตัวนี้ มันจะมาดูตัวเนี้ย ยังเนาะ โอเคได้อีกตัวหนึ่ง โอเคผมดูดีๆกันโอเคไม่มีตัวอะไรนะ เฮ้ยตัวนี้เหมือนมันจะหันมา หันมาไหม ไม่นะโอเค เอ่อตัวหลอดไฟ หนึ่งตัว หลอดไฟ หลอดไฟครบโอเค หลอดไฟสาม Overgrown Engine แล้วก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ไอตัวใหญ่ที่อยู่ตรงพื้นหายไปไหน Engine ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอเคได้ละเหลือตัวเดียวเหลือแค่ของอันเดียว เหลือแค่ของอันเดียว ไปไกลๆโอเค อยู่ไหนนะไอตัวไอตัวไอตัวเล็กๆอยู่ไหนไม่ใช่เล็กไอตัวใหญ่ที่อยู่ตรงพื้น อ๋ออยู่นู่นโอเค เฮ้ยเน็ตหมดชิปเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ ไม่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 กระโดดกระโดดหาอะไร ไปไกลไปไกลๆมันดูดไปเท่าไหร่อ่ะโอเคมันเอาไฟเราไปเต็มเลยฮะ โอเคอย่างน้อย engine เราก็ยังอยู่ไฟสองเก็บสองอันเริ่มเหิมเกิมแล้วไอ้ตัวนี้ ไม่ไปไกลๆโอ้ไม่ดูดโอ้หายไปหมดเลยอ่ะ อ่าโอเคนี่แหละเอามาเยอะๆหนึ่งสองสามโอเคประมาณนี้ผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วเราเก็บตัวยากๆก่อน Engine หนึ่ง สอง อย่าเพิ่งเก็บเอ่อค่อยๆเก็บทีเดียวแล้วกันของพวกนี้ ให้มันลงมาตรงพื้นก่อน โอเคมีตรงไหนบ้างผมมองก่อน มีไหม เฮ้ยอยากได้ตัวนี้ โอเคก่อนมา แล้วก็ไอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ โอเค ดีดีดีแล้วก็ตัวไฟ โอเค มา ผมว่าเต็มผมว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว หลังจากนี้คือรีบสู้ นี่ผมดูไอ้ตัวนี้ก่อนโอเคไม่มีอะไรนะ โอเคนะหนึ่งสอง มาได้เวลารีบเก็บครับรีบเก็บ ผมเก็บตัวใหญ่สุดอีก เฮ้ยไม่ไม่ไม่ติดไม่ติดนะไม่ติดไม่ติด ตัวหนึ่งอยู่ไหน อยู่นั่น โอเคโอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สักที อ๋อ yes กลับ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  ปิดปิด ปิด ปิดไง อ๋อนี่เหรอ leave โอเคกดอย่างนี้ เอาละปิดเข้าไป ซ่อมเสร็จแล้วบ๊ายบายไม่อยู่แล้ว แบะแบะ <laughs> เกมโคตรทรหดเลยอันนี้ โอเคมัน save พอไหมเนี่ยกระจกไม่ได้ซ่อมเลยอืม เอาล่ะไปกันต่อ มา มา นี่เราทำงานอะไรวะเนี่ยเอาจริงๆ <laughs> ทรหด สู้กับแมลงแล้วก็ทางตันอะ สุดท้ายก็จบอยู่ดี โอเค เฮ้ยมีเวลาจับไว้ด้วย ยี่สิบแปด นาที สี่สิบ วิ โอเค เป็นเกมที่ทำโดยคุณเคนฟอเรสเนาะทำใน สาม วันเฮ้ยสุดยอดนะ สวย อยู่ในธีม Collector เหมือนที่เพิ่งพูดไปตอนแรกอะเนาะโอเค ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างมาเพลินๆดีนะครับ แต่ว่าไอตัว Unwanted Visitor เนี่ย โคตรน่ารำคาญจริงนะ <laughs> ตัวกินเวลาเลย ถ้าไม่มีตัวนั้นน่าจะเล่นจบภายใน ยี่สิบ นาทีมั้งเนี่ย ต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีด้วยซ้ำมาโอเค ก็ถือว่าเป็น experience ที่ดีนะ ถ้าใครอยากจะหัวร้อนนะฮะกับแมลงก็ลองไปเล่นได้นะครับผมเดี๋ยวก็ไว้เจอกันนะครั้งหน้านะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ มาตาจาเนอีจินิจิโอ